ตุลาคม สองพันยี่สิบสาม แอชทาเชอรันดูดาวเคราะห์โลก พี่น้องที่รักของดาวเคราะห์โลก ฉันชื่อแอชทาเชอรัน เราทุกคนพร้อมแล้วเตรียมพร้อมสำหรับช่วงเวลาอันยิ่งใหญ่เราได้ปรากฏตัวบนท้องฟ้าของคุณอย่างต่อเนื่องและหลายคนก็ยอมให้ตัวเองถูกพลังงานของเราห่อหุ้มไว้แล้วพูดได้เลยว่าพวกเราคือคนที่ชนะใจพวกคุณหลายคน วันนี้ในใจไม่มีความมั่นใจอีกต่อไปว่าคุณเป็นเพียงคนเดียวในจักรวาลมีการเปิดเผยมากมายหลายคนต้องตกตะลึงเมื่อเรียนรู้เรื่องโกหกมากมายของโลกของคุณและจะมีข้อมูลมากขึ้นเรื่อยๆการค้นพบต่างๆจะเกิดขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆเพื่อเตรียมหัวใจของหลายๆคนบนโลกได้อย่างมีประสิทธิภาพ ใช่เราทราบดีว่าคนส่วนใหญ่จะไม่ยอมรับเราเนื่องจากคุณถูกชักจูงให้เชื่อว่าสายพันธุ์ใดๆที่มาถึงบนโลกนี้จะถูกรุกรานและครอบงำโดยมีจุดประสงค์เพียงเพื่อทำลายโลกเป็นเรื่องที่น่าสนใจเพราะในความเป็นจริงพวกเขาเหล่านั้นกำลังฉายภาพตัวเองพวกเขาเป็นผู้ควบคุมภาพยนตร์และสื่อต่างๆของคุณ พวกเขามีเจตนานี้เพราะพวกเขามาที่นี่เพื่อครอบงำและมีความตั้งใจสูงสุดที่จะทำลายโลกทำให้เกิดความไม่สมดุลครั้งใหญ่ที่สุดในจักรวาล แต่พวกเขาทำไม่สำเร็จและทำไม่ได้เพราะพระผู้สร้างหรือพระเจ้าพระบิดา มารดาทรงกำหนดให้โลกนี้ได้รับการปลดปล่อยจากเงื้อมมือของพวกเขาและมันกำลังเกิดขึ้น ในขณะเดียวกันกระบวนการเลื่อนมิติขึ้นสู่สวรรค์ของดาวเคราะห์โลกก็กำลังถูกเปิดเผยโลกไกอากำลังทำความสะอาด หลายจุดที่ต้องทำความสะอาดภายในกริดตารางอันทรงพลัง เพื่อตอกย้ำและย้ำอยู่ตรงนี้ว่าคุณจะยังมีปัญหามากมายอยู่ฉันพบว่าไม่จำเป็นแต่จงตระหนักรู้ว่าสิ่งต่างๆมากมายจะยังคงเกิดขึ้นมีการปลดปล่อยบนโลกนี้มีการปลดปล่อยมากมายและด้วยสิ่งเหล่านั้นประสบการณ์การเรียนรู้ทั้งหมดที่มนุษยชาติจะต้องดำเนินชีวิตผ่านจะต้องปรับเปลี่ยนนิสัยหลายอย่างดังนั้นอย่าหลงไปกับความสงบอันจอมปลอมนี้ ภายในดาวเคราะห์โลกกำลังถูกปั่นป่วนพี่น้องโลกชั้นในรักษาสมดุลของการตกแต่งภายในนี้แต่สิ่งที่เขียนจะเกิดขึ้นที่จริงแล้วฉันจะบอกว่ามันเกิดขึ้นแล้วดังนั้นจงมองดูท้องฟ้า ไม่เราไม่ใช่การปลดปล่อยของคุณเราจะไม่เป็นพาหนะแห่งการหลบหนีเราจะไม่เป็นเครื่องมือในการคมนาคมและการเปลี่ยนแปลงแต่เราจะลงมือทำเพื่อช่วยคุณสร้างโลกขึ้นมาใหม่เพื่อทำความสะอาดทุกสิ่งที่คุณได้สร้างไว้กับโลก งานนี้จะเป็นของคุณไม่ใช่ของเรามันจะง่ายมากสำหรับเราที่จะมาที่นี่และทำความสะอาดมหาสมุทรของคุณทำความสะอาดดินอากาศและทุกสิ่งจะพร้อมสำหรับคุณที่จะทำสิ่งที่คุณทำมาตลอดต่อไป ดังนั้นการทำความสะอาดจะไม่ใช่ของเราแต่จะเป็นของคุณหลายคนไม่เห็นด้วยแต่แต่ละคนจะได้เก็บเกี่ยวสิ่งที่พวกเขา ได้หวาน ดังนั้นผู้ที่มองโลกด้วยความรักด้วยความเคารพสามารถมีส่วนร่วมในกระบวนการฟื้นฟูนี้ได้จากนั้นคุณอาจถามว่าแต่ทำไมต้องสร้างใหม่ถ้าเราจะไปมิติที่ห้านี่เป็นคำถามที่ดีการสร้างใหม่นั้นมีไว้เพื่อการเรียนรู้เพื่อที่คุณจะได้สัมผัสได้ถึงผลที่ตามมาจากทุกสิ่งที่คุณสร้างโดยมนุษย์ ทุกคนจะประสบกับปัญหาทุกคนโดยไม่มีข้อยกเว้นมากบ้างนี้น้อยบ้างแต่ทุกคนก็จะผ่านมันไปได้เพื่อเรียนรู้ที่จะเคารพบางสิ่งที่มอบให้แก่คุณด้วยความรักอันมากมายซึ่งเป็นดาวเคราะห์โลกที่สวยงามและมหัศจรรย์ดวงนี้ดังนั้นคุณจะต้องเรียนรู้ที่จะเคารพโลก เราสามารถพูดได้ว่านี่จะเป็นช่วงสุดท้ายของการเรียนรู้ของคุณก่อนที่คุณจะเลื่อนมิติเสด็จขึ้นสู่สวรรค์ผู้ที่เรียนรู้บทเรียนที่เป็นหนึ่งเดียวกับโลกไกอาในฐานะพี่น้องจะขึ้นไป แต่คนที่คิดว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องไร้สาระหรือคิดว่าโลกไกอาเป็นเพียงก้อนหินและน้ำจะไม่มีโอกาสนี้ ให้คุณบูรณาการเข้ากับโลกมากขึ้นเรื่อยๆมองดูดาวเคราะห์โลกให้มากขึ้นฉันรับประกันได้ว่าการจ้องมองนี้จะตัดสินอนาคตของคุณสำหรับคุณแต่ละคนดังนั้นเริ่มต้นวันนี้เริ่มมองโลกด้วยสายตาที่แตกต่างและเริ่มสร้างอนาคตของคุณอนาคตที่สำหรับเราคือปัจจุบันขณะแต่สำหรับคุณคือเวลาข้างหน้า ดังนั้นทำมันทำเพื่อโลกช่วงเวลานี้แหละให้คุณรวมพลังเพื่อโลกทำงานเพื่อโลกดูแลโลก และควรจำไว้เสมอว่าคุณไม่ได้อยู่คนเดียวคุณเป็นส่วนหนึ่งของจิตสำนึกของกลุ่มดังนั้นหากคุณเปล่งประกายด้วยความรักและความตั้งใจมากมายมันก็จะขยายใหญ่ขึ้นดังนั้นทำหน้าที่ของคุณอย่ารอคนอื่นเพราะส่วนของคุณจะกำหนดเส้นทางของคุณล่วงหน้า ดังนั้นเริ่มต้นวันนี้ไม่ใช่พรุ่งนี้อย่าช้าไม่ใช่เมื่อเรามาถึงเริ่มตอนนี้ จากแอชทาเชอรันผ่านแอนโจสอีลูสเทราเปียสอแปลโดยบูสเดย์